Joy of yeah. It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile.
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it. I understand it can be scary,
นี่คือที่ไหน คะ
but you'll be safe,
อันนี้เขาเรียกว่าหาดแหลมเจริญจังหวัดระยอ
baby.
ง
Just take a leap of faith. Come on, just take my hand.
ใครที่มาเที่ยวระยองนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ หาดแหลมเจริญนะคะ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่ามาท่องเที่ยวนะคะ มานั่งพักผ่อนพาครอบครัวมานั่งเล่นนะคะ มีบรรยากาศริมทะเลเตียงผ้าใบน่ารักนะคะ มีทั้งร้านกาแฟแล้วก็จะมีทั้งอาหาร ที่ชาวบ้านนำมาขายที่ราคาไม่แพงอีกด้วยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ร้านเจ๊หนูปากแดงอะไรขายบ้างคะเจ๊หนู มีหอยนางรมและนี่ขายอะไรคะเนี่ยหมึกอะไรเนี่ย
มี แมงกะพรุนค่ะ
อ๋อแมงกะพรุนนะคะขายชุดละเท่าไหร่คะเจ๊หนู
ชุดละ100ค่ะ
ตลาดเขาเปิดวันไหนบ้างคะ
เปิดทุกวันเว้นวันจันทร์ค่ะ
เปิดทุกวันเว้นวันจันทร์เวลากี่โมงคะ
ค่ะ เปิดตั้งแต่ตี 5เลยค่ะ
ตี 5ไปจนถึงกี่โมงคะ
ถึงเที่ยงคืนอะไรเขาก็ขายกันค่ะ
แล้วเจ๊จะอยู่ไหวแล้วเช้ามาใหม่
เจ๊ เจ๊มาเจ๊กลับ
ทุ่มนึงอ๋อค่ะโอเคค่ะและนี่ก็คือร้านหมึกสดนะคะนี่
ทุ่มหนึ่ง
หมึกย่าง
ค่ะโหหมึกย่าง
ครับผม
หมึกนี่นำมาจากไหนคะพ่อค้าคะ
หมึกของระยองไหมครับ
หมึกของระยองเลยเหรอคะลงไปอวนจับเองเลยป่ะคะ แล้วนี่แช่เราแช่น้ำอะไรคะเนี่ย
เป็นซอสครับ
โอ้โหเป็นไงคะรสชาติ
อร่อย
อยู่หน้าร้านพูดดีๆนะเนี่ยเจ้าของร้านอยู่นั่น
อันนี้เป็นหมึกย่างมีหนวดแล้วก็มี
ไข่หมึก
ไข่ด้วย
อ๋อโอเคค่ะ
หนวดและเนื้อ
เอาไข่
ไข่อร่อยครับมันเป็นไข่แท้ไข่ไม่ได้ผสม นุ่มๆหนึบๆเลย
ไข่แท้จริงค่ะเพื่อนๆคะจะบอกว่า บางครั้งที่คุณไปเห็นมันไม่ใช่ไข่แท้ใช่ไหมคะพ่อค้า มันยังไงคะ
บางที่เขาทำผสมนะฮะบางที่ก็มีผสม
เหรออ๋อมีผสมด้วย
มีเป็นทอดมีอะไรเงี้ยขอโทษนะครับ
แล้วมันไอ้ที่ผสมเนี่ยมันเอาอะไรมาผสมคะ
ก็ ผมไม่รู้นะบางร้านเขาจะทำยังไงบางร้านก็เป็นพวกผสมแป้งมั่งอะไรมั่งอะผมก็ไม่รู้ส่วนผสมเขา
สั้นค่ะ
พี่สั้นคะนี่พี่สั้นกำลังตากหมึกอยู่เหรอคะ
ค่ะ
ตากหมึกนี่ตากกี่วันคะพี่สั้น
ตาก2 วันค่ะ
ตาก 2 วันแล้วมันเป็นหมึกอะไรคะเนี่ย
สอง อันนี้เป็นหมึกกล้วยหมึกกล้วยกับหมึกหลอดอันนี้จะตัวเดียวกันนะคะเขาเรียกสองชื่อ
อ๋อหมึกกล้วยหมึกหลอดก็คือชื่อเดียวกันแล้วพี่อันนี้เอามาจากไหนคะหมึกพวกนี้ค่ะ
ใช่ มาจากทะเลเลยค่ะ
ทะเลบ้านเราเนี่ยเหรอคะ
ทะเล บ้านเราค่ะทะเล
อ๋อก็ตากประมาณ2 แดด
ใช่ค่ะ
2 แดดแล้วก็ไปขายอย่างนี้เราขายยังไงคะพี่เป็นขีดเป็นกิโล
เป็นกิโลก็ได้เป็นขีดก็ได้แล้วแต่เรา
ขออนุญาตถ่ายนะคะอันนี้ก็คือโอ้โหสดมากเลย ดูสิ หมึกตาใสแบบว่า จะใสกว่านี้เนี่ยก็คงจะไม่ใช่แล้วนี่จะใสหัวไปไกลๆแล้วเนาะ อันนี้ก็คือสดปิ้งแล้วที่พี่ทำอันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้เจาะขี้เจาะตาค่ะ
เจาะขี้เจาะตาที่ตากเสร็จแล้วนะคะนี่ เยอะมากเลยค่ะและเดี๋ยวเราจะพาข้ามถนนไปดูร้านของพี่สั้นนะคะเป็นของฝากนะคะ นี่ค่ะ หน้าร้านก็ยังมีขายยังไงคะ
ทีนี้เราอีกนะคะ ถ้าอันนี้จะ680อันนี้720
720อ๋อมันต่างกันยังไงคะตัวขนาดตัว
ต่างกันแค่ไซส์ใช่
อ๋อนี่ซื้อแบบไหนไปคะเนี่ย
ซื้อแบบนี้ไปค่ะ
แบบนี้720เอาไปทำอะไรกินหน่อยคะ
ซื้อเป็นของฝาก
ไปของฝากไปให้เพื่อนร้านพี่สั้นนะคะอยู่ตรงปากน้ำ2นะคะนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาวิ่งค่ะ
เราขับพาทุกคนนะคะมาชมถนนเลียบชายทะเลระยองนะคะ จะบอกว่าสองข้างทางนะคะ ก็จะมีร้านอาหารหลายร้านเลยค่ะ แต่เราเพิ่งผ่านมาร้านอาหารมีครัวลุงละ มีร้านอาหารตามสั่ง มีร้านเยอะเลยนะคะวันนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่หาดแสงจันทร์นะคะ เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวระยองนะคะ ก็สามารถที่จะมา ขับรถชมวิว แล้วก็สามารถที่จะมากินอาหารแถวแถวนี้ได้ค่ะ โรงแรมแถวนี้นะคะ ก็น่าจะมีหลายโรงแรมนะ โรงแรมเล็กๆเนาะนี่ก็ไอทะเลระยองนะคะ บ้านขวัญใจอยู่ตรงนี้นะคะ บ้านที่น่าท่องเที่ยวนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือก็สวยไม่แพ้กันนะคะ จะเป็น ชายหาดซึ่งเขาก็จะทำเป็นแนวกั้น การกัดเซาะรวมทั้งก็จะมีร้านขายของฝากนะคะ ริมชายหาดเลยนะคะ ร้านขายของฝากเยอะเลย แต่ร้านเมื่อกี้ที่เราร้านเมื่อกี้ที่เราผ่านมาก็ดีนะคะ ร้านพิซซ่านะคะดีเหมือนกัน
นี่
และตรงนี้นะคะ โรงแรมตรงนี้ก็คือโรงแรมฟอร์จูนนะคะ ก็เป็นโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งที่ แนะนำนะคะ เคยไม่ได้เคยเข้าพักหรอกค่ะ เคยเข้าไปเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำดีห้องสะอาด
ห้องสะอาดด้วยเอานี่คอร์ดยาร์ดระยอง แล้วก็ฟอร์จูนติดกันนะคะ นี่ค่ะโรงแรมฟอร์จูน จะมีโรงแรมหลายโรงแรมเลยนะคะ อยู่ติดกันนะคะ
ทะเลทารา
ทะเลดาราเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าโรงแรมพวกนี้เราไม่ได้เข้าพัก <laughs> พามาดู เราพามาดูเฉยๆ เดี๋ยวเราจะพา ไปเข้าพักอีกที่ของเรานะคะ แล้วโรงแรมพวกนี้ก็คือโรงแรมที่อยู่ติดหาด แหลมเจริญนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นต่อเนื่องกับหาดแสงจันทร์เนาะ
หาดแสงจันทร์แล้ว
อ๋อนี่ก็
ตอนนี้หาดแสงจันทร์แล้ว
อ๋อ นี่ก็จะเป็นหาดแสงจันทร์แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น อาหาร อาคารชุดบ้านชายทะเล และนี่ก็คือเส้นทางณจุดของหาดแสงจันทร์นะคะ เราเข้ามาอยู่ในปั๊มเชลระยองนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มาเติมน้ำมัน ที่เรามาก็คือเรามาซื้อของฝากของ ระยองอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขนม โกไข่ค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะคะร้านนะคะ เปิด 7 โมงปิด 6 โมงเย็นนะคะนี่ค่ะ
ไส้ถั่ว
มีถั่วเหลือง
ถั่วดำสอง
ถั่วดำไส้งาดำด้วยค่ะ
มันม่วงสอง
นะคะ
ชาเขียว ชาเขียว อ๋อเต็มแล้วเหรอ เอา
ไอ้นี่ไหม
เอาไปแล้วสองอัน
อ๋อเหรอ
ชาเขียวฝอยทองก็แล้วกัน
โอ้เผือกก็หมดเนาะ
เหลือแค่นี้เหรอ
ร้านของโกไข่นะคะ ก็จะมีที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นไอ้ขนมเปี๊ยะเนาะทำใหม่ทุกวันเปี๊ยะกุหลาบนี่ค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ยแช่ตู้เย็นได้เนี่ย นี่ค่ะเค้กสามเหลี่ยม แล้วก็จะมีขนมเปี๊ยะกุหลาบเค้กถ้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งนะคะของฝากจากเมืองระยองค่ะจากปั๊มเชลนะคะเพื่อนๆมาถึง
ซอยนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ ถนนสุขุมวิทระยอง
31เนี่ย
นครระยอง 31 ค่ะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ ตรงกันข้ามนู้นก็จะเป็นระยองซิตี้เนาะ นั่นไงคะเจอละโรงแรมที่เรา
มารี
จะมาพักนะคะ ก็คือโรงแรมแทมมารีน เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปหาก๋วยเตี๋ยวกินก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าโรงแรมทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ ไปชิมก๋วยเตี๋ยวระยองกันดีกว่า
3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse.
แกะดูด้วยนะคะและนี่ก็จะเป็นเป็ดนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู ส่วนเป็ดนี่ก็โหชิ้นเบอเองเลยนะคะนี่ก็เป็นเลือดนะคะแล้วก็มีเป็ดอยู่นะคะ ส่วน และนี่ก็คือข้าวหน้าเป็ดย่างนะคะ มีน้ำซุปด้วยค่ะ มีน้ำจิ้มตรงนี้ด้วยนะคะ
I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know.
อร่อยนะคะ ถามคนขายแล้วเขาบอกว่าจานละ50เองค่ะ ราคาประหยัดดีนะคะ ถือว่าโอเค ใช้ได้ระดับหนึ่ง ก็น่าสนใจเพื่อนๆแวะมาก็มาทานได้นะคะ อยู่ อ๋อถนนคลอง2ใกล้หมู่บ้านกรุงไทยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อร้านโกโก้กับเพื่อนอีกร้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปกินร้านโกโก้กันต่อ ข้างๆกันเลยนะคะ โกโก้ปั่นเหนียวหนึบหนักเข้มข้น โกโก้อะโกโก้นี่ค่ะร้านนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า
ว่าจะไม่กินกาแฟครับ
มาเจอใครคะเนี่ย
สวัสดีครับ
นี่ครับ The
เจอ
แล้วว่าจะ
Running Boy
นี่บ่อย
กินหาโกโก้ก็เลยเนี่ยเป็นมีร้านนี้มีแต่โกโก้ก็เลย
อ๋อ สุดยอด เปิด โอ
มันมีฝั่ง
้ว้าวแก้วเท่าไหร่
มันมีช้อนให้ตักด้วยครับ
แก้วเท่าไหร่
แก้วไม่กี่ตังค์เองครับจำได้ว่าจ่ายไป
เดี๋ยวนะ
25%
135 บาทเองสองแก้ว
2 แก้วโอ้ก็โอเคนะคือโกโก้น้ำผึ้งปั่นนะคะ โอ้โห หน้าตาดีเลยค่ะ
หน้าตา
นี่ค่ะ แล้วก็ถ้าเรามีวิปครีมเพิ่มก็ได้อีก
มันมีชื่อที่นี่ไง
นี่ค่ะ โกไข่ไส้งาดำ
ไม่เคยกินเห็นไหม เคยกินไหมไม่เคยอ่ะ
มันเขาทอดใหม่ๆเลย
เคยดัง
อร่อยมาก
แต่ว่าเก็บไม่ได้นะ
ตรงลิฟต์นะคะ เขาก็จะมีบอกว่าเขาเนี่ย ได้ Agoda Award ปี 2021 ถึง 8.8 คะแนนเลยนะคะ ออกจากลิฟต์มานะคะ นี่ของเราอยู่ชั้น 5 นะคะ 504 ค่ะ แผนผังจะเป็นดังนี้นะคะ เลี้ยวมาทางนี้ค่ะ 504 ไปดู เดี๋ยวเราไปดูห้องเรากันนะคะ 4 นะคะ โอเค เข้ามาในห้องของเราจองเป็น2เตียงนะคะ เพราะว่า เวลานอนเราจะได้ไม่ต้องเกรงใจกันและกันนะคะ 2เตียง อ๋อ แล้วเขาก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถให้นั่งเล่นได้นะคะ โดยตรงนี้ก็จะมีโต๊ะ นะคะ ที่วางของนะคะ ดู
โอ้มีน้ำด้วย
โอ้มีน้ำดื่ม ซิงเกิลให้2ขวด รวมข้างบนเป็น3 มีกาน้ำ มีไมโครเวฟให้นะคะ ส่วน
กาแฟด้วย
มีกาแฟ ด้านนี้เป็นตู้เสื้อผ้า มีเซฟล็อก มีไดร์เป่าผม ให้โอเค ที่วางรองเท้า นั่งใส่รองเท้า ส่วนห้องน้ำ เดี๋ยวมาดูนะคะ ห้องน้ำนะคะ โอ้โห กระจก ค่อนข้างสะอาดนะคะ อันนี้อาบน้ำ ที่อาบน้ำ แยกเปียกแห้ง มีแชมพู พร้อมทั้ง โฟมบาธให้ด้วยค่ะ ห้องของเราชั้น 5 นะคะ เราอยู่ที่ 504 ด้านนี้นะคะ ก็คือตรงนี้จะมีทางมีลิฟต์อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็คือแผนผังของห้องค่ะ ห้องพักก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปงานที่ชายทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ พรุ่งนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศของ สระว่ายน้ำแล้วก็รอบๆนะคะ
เรานะคะทุกคนก็มาอยู่ที่หาดแหลมเจริญซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหบรรยากาศดีมาก
ไม่ได้
อ๋อ
เหมาะสมแล้วก็เส้นทางสวยงามมากระหว่างเส้นทางคือเป็นหาด
รับไหวมาด้านหน้าข้างหน้า อุตสาหกรรมท่องเที่ยวระยองนะคะ ค่ะ ขอบคุณผู้ ท่องเที่ยวนายกเทศมนตรีตำบลบางพระค่ะ ขอบคุณสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธร
โอ้ มีการจัดจาน มีไข่ดาวนะคะ ก็จะเป็นแซนด์วิชแฮม มีไส้กรอก เฟรนช์ฟรายนะคะ fish and chips ผัดไทย ผัดซีอิ๊ว ผัดหมู แล้วก็ผัดเผ็ด แล้วก็มีข้าวนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะมี เป็นเครื่องเคียงกินกับอะไรล่ะเนี่ย ข้าวต้ม อันนี้กะหล่ำปีหมูสับหมดไปแล้วนะคะ มีน้ำ อันนี้มีให้กดด้วยเนาะ ดีจัง ส่วนด้านนี้นะคะ ก็มีเตาปิ้งมี2แบบ แล้วก็มีกดเครื่องอันนี้ โอ้โห ปิ้งเด้งเด้งนี่จ้ะ อันนี้โชว์ only นะคะ คุณ ตีใหญ่คุณกินไม่ได้นะคะ อันนี้เฉพาะโชว์นะคะ อันนี้กินได้นะคะคุณ และอันนี้ก็มีซีเรียลนะคะ ห้องอาหารนะคะ เขาเปิดตั้งแต่6โมงเช้าจนถึง9โมงเช้านะคะ ตอนนี้ก็8โมง 8โมงครึ่งแล้วค่ะ ใกล้จะปิดแล้วค่ะ ทางด้านนี้นะคะ เขาจะมีที่ให้คลุกนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถที่จะมีผักหลายๆชนิดนะคะ มีผัก 3-4 ชนิดนะคะ แล้วก็จะมี dressing ให้เราเลือกนะคะ ด้านนี้ ส่วนตรงนี้เป็นจานแล้วก็เป็นส้อมค่ะ ก็ถือว่าอาหาร เคโอ
นี่เขาถามอยู่
มีหลายอย่างเลยค่ะ ครบ5หมู่เลย มีสลัดนะคะ แล้วก็มีหมู มีปลา มีไข่นะคะ มีข้าวต้มนิดนึง เป็นคาร์โบไฮเดรต แล้วก็มีผักวิตามิน แล้วก็มีนมค่ะ
มีนมด้วย
ค่ะครบถ้วน
ครับ
สมบูรณ์ ด้านนี้คือชั้น2นะคะ ชั้น2เนี่ยเขาจะมีอะไรบ้าง เขาจะมี swimming pool มี meeting room และฟิตเนส เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่า แต่ละอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ด้านซ้ายมือนี่นะคะเป็นห้องประชุม สามารถเอาไว้จัดงานเลี้ยงอาจจะเป็นงานแต่งงานหรือว่าประชุมบริษัทได้ค่ะ ส่วนด้านนอกนะคะก็คือสระว่ายน้ำตอนนี้มีคนว่ายอยู่นะคะ สระว่ายน้ำเปิดตั้งแต่ 7 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ เด็กก็ต้องมีผู้ปกครองมานะคะ ให้สวมชุดว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำที่นี่ก็น่ารักดีนะคะค่ะก็ไม่ใหญ่เขาก็จะมีน้ำพุ่งให้เราด้วย แล้วส่วนด้านนู้น จะเป็นให้ว่ายได้นะคะ แล้วก็มีที่อาบน้ำอยู่ด้านนู้นนะคะ เมื่อสักครู่นะคะก็ได้ไปสอบถามราคากับน้องๆที่เคาน์เตอร์มานะคะ ปรากฏว่าราคาที่ถ้าเราจองตรงกับโรงแรมเนี่ยจะถูกกว่าที่เราจองในพวกแอปอีกนะคะเขาน้องบอกว่ามันจะมีห้องพักอยู่ประมาณ 5 ประเภทนะคะ มี deluxe มี superior ที่เรานอนคือ superior นะคะ ราคา 1,200 บาทรวมอาหารเช้า 2 ท่าน แล้วก็จะมี deluxe นะคะ deluxe 1,400 บาทนะคะ ก็จะห้องใหญ่มานิดนึง แล้วก็ grand deluxe ก็จะเป็น 1,500 ก็จะใหญ่เพิ่มมาอีกนิดนึง มีสตูดิโอนะคะสตูดิโอจะมีครัว แล้วก็มีอ่างอาบน้ำเพิ่มมา grand deluxe เนี่ยเขาจะมีอ่างอาบน้ำเพิ่มมาก็จะ 1,800 แล้วก็ห้อง family มี 4 คนก็จะราคาที่ 2,500 ซึ่ง เพื่อนๆคะในกรณีนี้นะคะ เพื่อนๆจองเพื่อนๆเนี่ยจองมาโทรมาถามทางเขาโดยตรงก่อนดีกว่า เพราะว่าอาจจะได้ราคาถูกกว่าแอปนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่านะคะคลิปของเราในการที่มารีวิวโรงแรม Tamarind Garden ระยองนะคะ ก็น่าจะมีประโยชน์นะคะ เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆได้นะคะ ซึ่งเรามาพักเราก็รู้สึกว่าโอเคสะดวกดีนะคะ เดินทางไปงานวิ่งที่หาดแหลมเจริญไปไม่ยากค่ะ เพราะว่าจากออกจากซอยไปก็ข้ามถนนไปเลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ น่าจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นทางเลือกแล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ คลิปนี้ไปก่อนละค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ลาไปที่ระยองค่ะ